ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องผู้เทพสร้างเป็นทางการ ผู้ชี้นำทางคุณ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ที เอช Boston Army Ruby Jane และเหล่าน้องๆมะนิลา ชามะดี ฟ้า เวสซิวิลสารใส่ความชั่วร้าย ชาโมพีพี นปุ สี่สองหนึ่ง วิภูดิศรสิบสาม บอสรัชชานนท์ เอกพรีเมียม ปันพนพันธ์ และ member คนใหม่ พนพัฒน์สองหกหนึ่งศูนย์ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ ที่เอ่อยังเป็น member นะครับ ก็ทำการอัปเกรดให้นะ ก็เอ่อคุณธรรมดีเนี่ยนะ ก็อยู่กับเรามาหนึ่งปีนะ ก็เอ่อไฮไลท์เบิ่มๆเลยนะ แล้วก็ welcome นะ member คนใหม่ของเรานะ คุณพนพัฒน์สองหกศูนย์หนึ่งเอ้ยสองหกหนึ่งศูนย์นะ ก็ <laughs> welcome นะ welcome นะ ส่วนผู้เยี่ยมทางนี้ก็เออไม่เป็นห่วงนะ ผมขึ้นยาวๆให้เลยนะ แบบเบิ่มๆเลยนะ ก็เออรอดูคลิปใหม่นะ นั่นแหละ อืม ไป
อ่า
เคนเชียวอะ
ฮะ
เด็กนี้เคนเชียวเก่งปะ
เฟียว
เฟี้ยวอะ
ใช่
อุ้ยเหี้ยโอ้
โห
สัตว์ ทำไมทำเงี้ยเดียว
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสามใบ
ไม่ทำเงี้ย
หนึ่งสอง
เป็นสามใบ
สาม
โอ้โหไอ้เหี้ย กูแพ้ละ
แต่
ใช่
แพ้เลยเหรอ
แพ้เลย
จั่ว อะไรจั่วหนึ่งผ่านเลย
รีบตีขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวควิกชิว เทคมาลง แผ่น อืม เล่นได้แค่นี้เหรอ โอ้เชียเล่นได้แค่นี้ สิบแปด
เข้าเลย
อืม
โนทิกเชิญจั่ว
มันแรงมากกว่านั้นแหละ
ไลท์ ความโซ
อืม
ฟอร์ด จั่วหนึ่ง
ใส่ใส่ ใส่ทำไมอุ้ย อุ้ย พาวเวน เนี่ย
เดี๋ยวมันพาแวน
ห้าพัน
ยี่สิบ
เข้า แดมเป็นจั่ว โอ้เหี้ย รีบเหรอมึงรีบเหรอเดีย
รีบ
มึงรีบอะ
รีบมากแม่
รีบรีบเลยเหรอ
รีบเลยครับ
รีบเลยเหรอ แผ่น ลงมาตัวเองบวกหมื่น ยี่สิบแวน
มาเลย พลังจวนหนึ่ง พลังแวน
แปดยี่สิบเอ็ดแวน
เสร็จ
ยี่สิบเจ็ดแวน
รับเลย พลังจวนหนึ่ง
โอ้โหเฮียมึงเกินละจัว
ผ่านบอไอ
มึงจัวนะ
เธอจัว
โอ้แม่งเชี่ย เชี่ยแม่งสัตว์อ้าย
ล่างนี้ก็ได้เชี่ยเกรดสามไม่ขึ้น
<laughs>
เทคโซบาสอง
ทำไมแบบเงี้ย
โซบาสองได้ฟอร์ด
ไม่ไม่เล่นเงี้ยเดี๋ยว
มันไม่ขึ้นครับ คอร์ดบาร์เข้าโซ
อุ้ย อย่าบอกนะ
จัวหนึ่ง
อย่าบอกนะ เชี่ยแม่ง
พอหนึ่งเข้าโซมาวะ
ทำไมมึงแข่งมึงไม่เป็นงี้เลยวะ ถ่ายคลิปแล้วมึงโม้อะ
เดี๋ยวตึงเปิด Circle Chip เปิดแดนดารา ตึงไหม
เก๋ มีไหมโอเค
มีมีมี
ศูนย์ได้ตึงๆไป
หนึ่ง ห้าใด
<laughs>
<laughs> ห้าใดน้อง
เชี่ย มันโอ้ เชี่ย
ห้าใดครับลูกพี่
อู้ อู้
เปิดสอง กระจอกใช่ไหม โซ อืม นี่ตีไม่เข้า โซบาสองฟอร์ดอีกใบเฮียฟอร์ดหกใบนะ
กูปล่อยในห้าใบเลย <laughs> สามใบกูก็ปล่อยไอ้สัส คิดไรอ่ะน้องคิดไรอ่ะ
ห้าใด
ปล่อย
ฮิวพลัง
อืม
ฮิว โอ้โหไม่มาโอคิ คิพลัง
อืม อาแวน
เข้าโซเนาะ
เข้าโซ
แวน
เท่าไหร่
สามหมื่นห้า
ยืนยี่สิบ โอ้แม่งไอ้เหี้ย โอ้
แวน
จี
ทวินโดไรบู โนทิก ฮิวพลังข้าง
อ๋อ
ยี่สิบสามไอ้ไอ้นี่ทำอะไรได้อะ
เทคมาลงหมดเลย
ตีแวนยี่สิบสาม
เสร็จ ยี่สิบห้า
ผ่านเทิร์น
โอ้เหี้ยแม่ง
อันนี้กลับใต้กองเนาะ
ไปไหนก็ไป ไป โอ้กูจะแตกไอ้เหี้ยกูจะแตกน้อง หรือมันเล่นฟอร์สองวะเด็กนี้
ไม่รู้เห็นเจฟเล่นฟอนต์หนึ่งอ่ะ
เหรอ
อืม
พี่ก็ว่ามันน่าเล่นฟอร์สหนึ่งนะ
เพราะว่ามันมีตัวนั้นอ่ะที่มันยืนสองเคลียร์ได้ที่มันเสก
ไม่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 เชื่อไม่เชื่อ
อะไรเป็นอะไรอ่ะพี่อ่ะ โอเคโอเค
เปิดห้า โอ้ยมึงแย่แล้วเดีย
<laughs> เอาเพิ่งเพิ่งพูดไปเมื่อกี้มาเลยเหรอ
มาเลย
<laughs> มาเลยเหรอแข็งแกร่งแล้วนะ แต่มันยังไม่แจกใช่ไหมพี่เพราะว่า
เออยังไม่แจกยังไม่แจกเหมือน
ไอ้เฮียแต่มันสองคีย์ไงมันเก่งเลย
เออสองขีโอ้ยมึงสองแดมเนาะอืม
อ๋อนะอืม
มึงสองแดมเนาะ
อืม อืม
แวน
เท่าไหร่พี่ชาย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม สามสามนี่คือหนึ่งได
อืม
เซฟ สองได
สองได้
มาเลยครับ
สวะ
อุ้ยกูแย่ละ
สวะ ข้างนี้หมด
โอเคครับพี่ชาย
ตีแวนเลยครับสองขี
เท่าไหร่ครับ
ยี่แปดครับ
ไอ้นั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นห้า
สี่หมื่น สี่หมื่นห้าขอสามหมื่นห้า
อืม
มือใบอ่ะ
ไอ้เหี้ยห้าใบ มึงหายใจใส่กูว่าตายได้เหี้ย
ไอ้นั้นเท่าไหร่นะ
อ่าให้กูนับมาอีกยี่แปด
ไอ้สามขีเลยเออ
อันนี้สามขีอันนี้สองขี แม่งทำตรงซีดไอ้สัตว์ ซีดอะไรมึงกาดอยู่เอามายี่แปดแล้ว
ไม่ไม่จะกาข้างนั้น <laughs> รับสองขีไอ้น้อง ขอสองหมื่นเนาะ
เออ
สองหมื่น
สามขี
ไปเลยครับแรงเกิน
เออ
ขี้พลัง
เออเออจบเลย
โนทิก เทิร์นจั่ว
อ้าวหมดประโยชน์แล้วนี่วะเทคมันลง <laughs> ไม่เก่งเลย
ไล
เด็กไรไม่เก่งเลย
ไม่เก่งเลยเหรอ
เออ
เปิดเจ็ดหาวันคียอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ยเฮียโอ้แม่งสัตว์เอ้ยว้าย
เฮียดวงจะดวงแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เฮีย
เออมึงมึงมึงเล่นเด็กนี้ได้ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละข้างหน้ามึงไม่เล่นละ
จริงเหรอ
เล่นเล่นจะไม่เหมือนนี้ละเล่นจะแบบว่าโอ้ยเฮ้ยโอเคไม่มีเฮ้ยโอเคแม่งเปิดเจอศูนย์
เปิดห้า โอ้โหไอ้เฮียหนึ่งไดแน่ นี่ไงหนึ่งได
หนึ่งได้นะ
ของคนนี้เดี๋ยวเปิดสอง สองใบ โอ้โหเฮียเฮียพอๆกันเลย ไว้ท็อปไว้โซ ตีเลยเจ็ดหมื่น หนึ่งได
โอ้ยเฮียพี่จี
ไดเช็คเจ็ดสาม ควาย ยี่สิบสามแวน
เริ่มไปทำงี้อ่ะ
แวน
ปล่อย
ดอพลังข้างจบ
เริ่มไปโซบัสจั่วเทคแวนมันจั่วได้เจ๊
ลืม
เออ มึงลืมใช่ไหม
คิดเดียว
โอ้แม่งเฮียเด็ก
ไม่ถึงลืมแต่ก็ชนะอยู่ดี
โอ้เด็กสว่างว่ะเฮีย เป็นเก่งเลยนิโอ โอ้กูร้อง